ในยุคที่กรุงเทพเริ่มเปิดรับตะวันตก พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว กษัตริย์นักวิทยาศาสตร์ผู้รักสันติ กลับต้องทรงเผชิญสงครามโบราณอีกครั้ง สงครามที่ไม่มีใครอยากให้เกิด แต่ก็ไม่มีใครหยุดมันได้ เรื่องเริ่มในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบสอง ราชวงศ์เชียงรุ้งแห่ง สิบสอง ปันนา หนีภัยพม่ามาพึ่งสยาม และขอให้ช่วยทวงเมืองเชียงตุงคืน พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดให้หัวเมืองพายัพ เชียงใหม่ ลำปาง ลำพูน ยกทัพขึ้นไป แต่ขาดเสบียง ยกไม่พร้อมกัน ศึกนั้นจบลงกลางดอยโดยไม่มีชัย จนเมื่อขึ้นรัชกาลที่ สี่ เจ้าฟ้าแสนหวีแห่งเชียงรุ้งส่งสารถึงกรุงเทพ ขอให้ช่วยอีกครั้ง พร้อมคำมั่นจะถวายเครื่องราชบรรณาการทุกสามปี หากสยามช่วยขับไล่พม่าให้สำเร็จ เสนาบดีหลายคนเห็นเป็นโอกาส เพราะอังกฤษกำลังรบกับพม่า พม่ากำลังอ่อนแรง พระจอมเกล้าแม้ทรงลังเล แต่สุดท้ายก็โปรดเกล้าให้จัดทัพหนึ่งหมื่นแบ่งเป็นสองสาย เจ้าพระยายมราชคุมทัพหน้าไปทางเชียงใหม่ กรมหลวงวงศาธิราชสนิทเป็นจอมพล ยกทัพหลวงจากเมืองน่าน มุ่งขึ้นสู่เชียงตุง กองทัพไทยตีหัวเมืองรายทางได้หมด แต่เมื่อถึงเชียงตุงกลับฝ่าเข้าเมืองไม่ได้ กำแพงหินสูง เสบียงหมด โรคระบาดเริ่มคร่า และมีข่าวลือว่า มีมือในเงา ส่งสารถึงพม่า บอกความเคลื่อนไหวทุกอย่าง จนต้องถอยกลับเชียงแสน ปีถัดมา เสนาบดีเสนอให้ยกใหม่ ใช้อาวุธแบบยุโรป แต่พม่าที่เพิ่งสงบศึกกับอังกฤษ รีบส่งกองหนุนเข้าเชียงตุง โดยที่ไทยไม่รู้ ข่าวกลองล้มเหลว หรือมีคนปิดข่าว ทัพเจ้าพระยายมราชมาช้า กรมหลวงวงศาธิราชสนิทต้องสู้ลำพัง สุดท้ายไทยพ่ายต้องถอนทัพกลับ สงครามสิ้นสุดลงโดยไม่มีผู้ชนะ เสียงในวังลือว่ามีคนไม่อยากให้รัชกาลที่ สี่ มีชื่อในสนามรบ เพราะนั่นคือยุคที่ขุนนางเก่าและขุนนางใหม่ ยังแบ่งขั้วอำนาจกันอย่างเงียบงัน กรมพระยาดำรงราชานุภาพ ภายหลังทรงบันทึกว่าไทยพ่าย เพราะไม่รู้ภูมิประเทศ ประมาทไม่สืบข่าว แต่บางเอกสารที่ไม่เคยเผยแพร่ กลับบอกว่า มีจดหมายจากขุนพลล้านนา ถูกส่งไปถึงพม่าก่อนศึกเพียงสามวัน ศึกเชียงตุง สงครามสุดท้ายระหว่างไทยกับพม่า จบลงด้วยความเงียบ แต่ยังทิ้งคำถามไว้ในเงามืดของประวัติศาสตร์ ว่าใครกันคือผู้ให้สยามพ่ายโดยไม่ทันสู้ ขอบคุณที่รับฟัง ขานลับสยาม หากคุณไม่อยากให้เสียงเหล่านี้ดับไปในกาลเวลา กดติดตามไว้เพื่อรับชมในตอนต่อไป